แกไม่รู้เหรอต้องรู้สิและแกพลาดได้อย่างไร
อืม
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นศึกในไม่ใช่ศึกนอก
คำถามสุดท้าย
อืม
ในแวดวงในแวดวงผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในแวดวงกฎหมายและในแวดวงการเมืองเขาเขาถามกันด้วยความแปลกใจ
ครับผม
ระดับมีชัยฤชุพันธุ์นี่พญามังกร พญามังกรน้อยไปพ่อพญามังกรด้วย
เออ ระดับปรมาจารย์แล้วกัน อืม
คำถามก็คือระดับมังกรมีชัยจะพลาดง่ายๆได้อย่างไรจะเกยตื้นจะตายน้ำตื้นอย่างนี้ได้อย่างไรไม่รู้เหรอว่าถ้าทำคำชี้แจงไปดังนั้นมันไปย้อนแย้งกับบันทึกกรทห้าร้อยและไม่รู้เหรอบันทึกห้าร้อยมันถูกรับรองความครบถ้วนสมบูรณ์โดยบันทึกห้าร้อยเอ็ดแกไม่รู้เหรอต้องรู้สิและแกพลาดได้อย่างไร
อืม
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นศึกในไม่ใช่ศึกนอก
ศึกใน
เป็นศึกในไม่ใช่ศึกนอกครับ ความหมายคืออะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่า
แปลว่า
คุณดนัยไอ้บันทึกห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยชาวบ้านหาไม่ได้นะครับ
อืม อ่ะเหรอ
เอ่อสมชัยเนี่ยหาแทบตายหาไม่ได้นะครับ
อืม
อ้าว
อืม
ตามตรงนะ
มันอยู่ในสภาไม่ใช่เหรอ
ขอไม่ได้เหรอคะ ขอ
มีชุดเดียวครับในสภา
ในสภามีชุดเดียว
ก็ต้องก๊อปปี้ออกมาถ้าจะเอาก็ต้องก๊อปปี้ออกมา
นะครับใน เอ่อซึ่งวันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าไปหาแล้วยังจะเจอหรือเปล่า
เอา
เพราะว่าตอนที่เขาผลิตนะเขาผลิตให้กับเอ่อกรทแต่ละคน
ห้า
และผลิตเกินมาแค่หนึ่งเล่ม
ห้า
ขณะ
ห้า
อืม
อยู่ที่ห้องสมุดของรัฐสภาชั้นห้า
ห้า
วันนี้ถ้าใครอยากได้เนี่ยลองติดต่อดูนะครับ ว่ายังอยู่หรือเปล่า หรือมีใครยืมไปก่อนหน้านี้ไหม
อืม
นะครับ เพราะนั้นการที่จะหาบันทึกเต็มฉบับที่ห้าร้อยก็ดี
ครับ
ห้าร้อยหนึ่งก็ดีเนี่ย
ครับ
ไม่มีครับสาธารณชนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถหาได้
ครับ
อืม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยไม่ใช่ศึกนอก แต่เป็นศึกในนะครับ ที่สามารถโต้ตอบกันทันควันทันที
อืม
นะครับ แล้วก็ให้รู้ซะบ้างนะครับว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของท่านเนี่ยท่านกำลังหาทางที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
โอเค
หรืออาจจะทำให้เกิดความถูกต้องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
โอเค โอเค
นะเพราะนั้น
อืม
ที่บอกว่าอาจารย์มีชัยเก่งเนี่ยลองดูคนข้างๆของท่านอาจจะเก่งกว่าคุณมีชัยก็ได้ครับ
โอเค
อืม ครับ เก่งกว่า
<laughs> ผมไม่กล้าพูดต่ออาจารย์
เออ
ผมไม่กล้าพูดต่ออาจารย์ absolutely จบบทสนทนาแค่นี้ดีกว่าอาจารย์ชัดเจนแล้ว
ครับผม
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคะ อาจารย์สมชัยคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับไม่สนุกเลยวันนี้
ไม่สนุกเลย รอศาลตัดสินดีกว่า
ขอบพระคุณครับ
อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะอดีตกกตก็ทำให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะ
ถ้าโป๊ะแตก ผลในทางคดีจะเป็นอย่างไรไม่ทราบ
นี่ไง ค่ะ อยู่ที่ศาล ศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไร
อยู่ที่ศาล
ไม่มีใครสามารถบอกได้ค่ะ
ด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ความซวยไปเยือนศาลนะ ศึกในศึกนอกไม่รู้
แต่
ศึกในศึกนอกไม่รู้ทุกคนโยนเผือกเผือกร้อนๆ
แต่ ร้อนไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
สาดใส่ไปที่ศาล
คำพิพากษาสุดท้ายจะออกมาอย่างไรเขารอจากช็อตช็อตนั้นช็อตเดียวตอนนี้
ด้วยความเคารพนะ โยนเผือกร้อนชักมือหนีได้ใช่ไหม
ใช่
โยนเผือกร้อนมาใช่ไหมชักมือหนีได้แต่นี่สาดน้ำร้อนเลย
ใช่ ถูกต้อง แล้วทำไงหลบทันไหม
น้ำเดือดสาดเลยมันจะหลบไงอ่ะ
หลบทันไม่ทันไม่รู้อยู่ที่ผลตัดสินที่ออกมานั่นแหละคือความชัดเจนที่สุด
โอ้โห ความเครียดเนี่ยมันบังเกิดแก่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่ผมว่าโอ้โห
ตอนนี้แหละเหมือนกระสุนพุ่งเป้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวแล้วล่ะจะยังไงจะยังไง